แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน้า 129 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ 2 แสดงวิธีคิดโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ 24 บวกด้วยจำนวนใดเท่ากับ 33 นะคะ จาก 24 นับไปถึง 33 นะคะ 24 แล้ว 25 26 27 28 29 30 31 32 33 เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 9 ดังนั้น 24 บวก 9 เท่ากับ 33 36 บวกด้วยจำนวนใดเท่ากับ 44 นะคะ ต้องการหาคำตอบเราก็จะนำผลลัพธ์ก็คือ 44 ลบด้วย 36 นะคะ 36 แล้วนับต่อไปให้ถึง 44 ค่ะ 36 แล้ว 37 38 39 40 41 42 43 44 เท่ากับ 8 ดังนั้น 36 บวก 8 เท่ากับ 44 ต่อไปนะคะ 43 ลบด้วยจำนวนใดเท่ากับ 36 36 บวกด้วยจำนวนใดจะเท่ากับ 43 นะคะ วิธีการหาคำตอบก็จะนำ 43 ลบด้วย 36 ค่ะ 36 แล้วนับต่อไปให้ถึง 43 ค่ะ 36 แล้ว 37 38 39 40 41 42 43 เท่ากับ 7 ดังนั้น 43 ลบ 7 เท่ากับ 36 55 ลบด้วยจำนวนใดเท่ากับ 47 นะคะ นำ 47 บวกด้วยจำนวนใด จะเท่ากับ 55 เวลาหาคำตอบเราก็จะนำ 55 ลบด้วย 47 ค่ะ 47 แล้วนับให้ถึง 55 47 แล้ว 48 49 50 51 52 53 54 55 เท่ากับ 8 ดังนั้น 55 ลบ 8 เท่ากับ 47 ต่อไปจำนวนใดบวกด้วย 6 เท่ากับ 62 นะคะ วิธีเวลาการหาคำตอบก็นำ 62 มาลบด้วย 6 ค่ะ นะคะ 62 ลบด้วย 6 นะคะ 2 ลบ 6 ไม่ได้ ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 12 6 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 5 ค่ะ 6 แล้วนับให้ถึง 12 6 แล้ว 7 8 9 10 11 12 เหลือ 6 นะคะ ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักหน่วย หลัก 10 5 ไม่มีตัวลบค่ะ ยกมาตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลัก 10 ได้ 56 ดังนั้นเราก็จะนำ 56 บวก 6 เท่ากับ 62
For another time.
จำนวนใดบวกด้วย 7 เท่ากับ 84 เราก็จะนำ 84 ลบด้วย 7 ค่ะ 4 ลบ 7 ไม่ได้ขอยืมหลังหน้ามา 1 เป็น 14 8 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 7 ค่ะ 7 ไว้ในใจนับต่อไปให้ถึง 14 7 แล้ว 8 9 10 11 12 13 14 เท่ากับ 7 ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักหน่วยหลัก 10 ไม่มีตัวลบนะคะ 7 ยกลงมาตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลัก 10 ได้ 77 ดังนั้น 77 บวก 7 เท่ากับ 84 ต่อไปจำนวนใดลบด้วย 8 เท่ากับ 73 นะคะ เราจะหาคำตอบโดยการนำ 73 มาบวกด้วย 8 ค่ะ 3 บวก 8 เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 ค่ะ 7 ไม่มีตัวบวก 7 ทดอีก 1 เป็น 8 ได้ 81 ดังนั้นเราก็จะนำ 81 ลบ 8 เท่ากับ 73 จำนวนใดลบด้วย 9 เท่ากับ 81 ค่ะ ก็จะนำหาคำตอบโดยการนำ 81 บวกด้วย 9 นะคะ 1 บวก 9 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 8 ไม่มีตัวบวก 8 ทดอีก 1 เป็น 9 ได้ 90 ดังนั้น 90 ลบ 9 เท่ากับ 81 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง